ก็กลับมาต่อกันใน อี พี ที่ สี่สิบเอ็ด กันแล้วนะครับ กับ Grand Theft Auto ไฟว์ นะครับ หลังจากที่เราบังคับนะครับ ตัวเทเวอร์ไปส่งเอ่อแพทริเซียนะครับ <laughs> หญิงสาวต้องบอกว่าหญิงสาวเยอะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เนี่ยเรากลับมายังในเมืองลอสซานโตได้แล้วนะครับ เราก็ในภารกิจ อี พี นี้ต้องบอกว่ามันเป็นแค่ตัวดำเนินเนื้อเรื่องเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เป็นภารกิจที่ยืดยาวอะไรครับ ก็หลังจากที่กลับมาได้ก็มาทำภารกิจในการย้ายบ้านกันนะครับ โอเค ฉันคิดถึงที่นี่แล้วสินนะ นี่คุณมาทำบ้าอะไรที่นี่เนี่ย ตลกมากที่ทักญาตินายแบบนี้นะ คุณไม่ใช่ญาติของผมนะเทเวอร์
We was family.
นี่เรานึกว่าเป็นครอบครัวคนเดียวกันนะเนี่ย ขอล่ะช่วยพังบ้านคนอื่นทีเถอะ ใครมาฟอยอ๋อไม่มีใจจ้าที่รัก เฮ้เป็นไปได้ไหมที่จะไปประชุมหาคนอื่นมาสะบึ้มกันน่ะ เอ้ยโอ้โหฟอย
I heard that those
เคยได้ยินว่านะประชุมที่ยอดเยี่ยมขอข้ออ้างไปสะบึ้มกันใช่ไหมล่ะ ขอเข้าไปหน่อยได้ไหม ฉันอยากให้คุณไปซะเดี๋ยวนี้เลย
Oh yeah.
อ๋อสินนะ มีการประมาณว่าต้องการกระชับความร่วมมือในทีมสินนะ
Yeah, with every
กับพวกเราผู้บริหารแล้วก็
director of communications
คอยกำกับทุกท่วงท่าจากที่นี่ไปถึงบังกะโล เอาทางซ้าย <laughs> ย้ายทางขวา ในรูปแบบการฝึกซ้อมหมู่สินะ
That's what
หมายถึงนั่นแหละที่ฟลอยด์เล่าให้ฉันฟังเมื่อวาน ตอนที่เขากำลังจ้องเอ่อไอ้จอยของฉัน ฉันอยากให้นายออกไป เดี๋ยวนี้ ฟังนะชีวิตฉันเหลืออยู่แค่นี้แล้วเข้าใจไหมตอนเด็กเนี่ยฉันขาดความอบอุ่นพ่อจ๋าไม่ไม่ดีกับฉันเลย
to me. Okay?
โอเคไหม ฟังนะเดบราฉันรักเธอแล้วก็รักนายด้วยฟลอยด์
Why can't we all
ทำไมทั้งหมดถึงอยู่อยู่ด้วยกันไม่ได้ล่ะ
You can have Mondays
เอาวันจันทร์ถึงวันพฤหัสไปเสาร์อาทิตย์ด้วยก็ได้เข้าใจไหม ฉันไม่รู้ว่ามันไม่ปกติแต่ไอ้โลกบ้าใบนี้
Is normal so good?
มันก็ดีแล้วว่าไงล่ะ
Look, Deborah,
ฟังนะเดบบ้าฟอย
will you marry me?
พวกนายแต่งงานกับฉันนะ ออกไปจากคอนโดของฉันซะ นายด้วยฟอย
I told you.
ฉันบอกเธอแล้ว ฉันมีหน้าที่การงาน ฉันไม่ต้องการไอ้ไอ้ไอ้เรื่องสวะนี่ทั้งหมด นั่นแหละ ไงล่ะ
You made me
เธอ ทำให้ฉันต้องสบถ เธอมันไอ้สวะฟอย
crap.
สวะ
You're not a man
เธอไม่ใช่ลูกชายเลย
Bob's right about
บ๊อบพูดถูกเรื่องของเธอ ว้าว บ๊อบไหนเนี่ย
I want both of you
ฉันอยากให้พวกนายทุกคนไปซะ เดี๋ยวนี้
and your weird
นายกับเพื่อนบ้าๆของนายว้าวเฮ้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 ฉันชื่อเทเวอร์นะที่รัก
I
ฉัน
could give up.
ไม่สนหรอกหอกว่า <laughs> ไม่สนหอกว่านายจะชื่ออะไร
I'm not afraid to
ฉันไม่กลัวที่ใช้นี่ เออ ฉันไม่กลัว บ๊อบสอนฉัน ไอ้หอกบ๊อบอีกแล้วเหรอ พวกนายไม่เป็นมิตรซะเลยเลยเนี่ย
Fucking nice.
เรียบร้อยครับ อันนี้เนี่ยรู้สึกว่าเวอร์ชันใหม่จะตัดซีนนี้ไปนะครับ โอเค เออไม่
Oh, hey there, Trevor.
ว่าไงเทเวอร์ โอ้ไม่ ไม่
Mm, hey there, Wade.
ว่าไงเวส
Did you meet Deborah?
นายเจอเดบ้าหรือยังเธอน่า สนใจดี
Interesting lady. I should probably
ฉันควรไปทักเธอเสียหน่อยนะฉันว่าอย่าเลย
hi. Why not?
ทำไมล่ะ
Let's go get in the car.
ขึ้นรถกันเถอะดีไหม
All <laughs> right? Let's go have
ไปหาเวลาแห่งความ สุขให้ชีวิตกัน
time of our lives.
อ๋อได้ครับได้ครับ เรียบร้อย
Oh, I know exactly.
ฉันรู้ว่าจะพานายไปที่ไหนดี ไปที่บาร์เปลือยนะครับ จริงๆนี้มันต้องชื่อว่าบาร์ยูนิคอร์นอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ โอเค ไป ออกเดินทาง
Could run in and get Floyd and Deborah.
ฉันน่าจะขึ้นไปชวนฟลอยกับเดบบ้านะฉัน
I know she seems kind of uptight, but she can have fun.
รู้ว่า เธอ ดูเป็นคน เครียด
Mm, no,
ไม่ล่ะ ฉันคิดว่า
I don't think she can, Wade.
เธอน่าจะทำได้นะ
Just Floyd then?
เวส ถ้างั้นฟลอยคนเดียว ล่ะฟลอยจะไปที่นั่นเจอเราที่นั่นโอเคปาร์ตี้หนุ่มๆถูกเพลงเลย
Floyd's gonna meet us there. Boys trip. Exactly. Oh, Trevor,
โอ้เทเวอร์อะไร เพื่อนนายไปหมดเลยเนี่ยนายแดงตัวเลยหรือว่าจะเป็นไซรัปเห
you got all over yourself. You're all red.
รอ
Is that, is that syrup?
ใช่แล้วไซรัป
Yeah. Syrup.
ถูกต้องเลย
Excellent. We've all been there.
ใครๆ ก็เป็นทั้งนั้นแหละโอ้ยเกือบ ชน
We sure have, but
ใช่แล้วใครก็เป็นแต่ ว่ารสชาติมันไม่
but it don't taste like syrup.
เหมือนน้ำเชื่อมเลยนะ
Taste me,
นายอย่า ชิมสิเข้าใจไหมแค่เอออย่าเลียมันก็พอ
all right? Okay. Hey, you remember when we met?
โอเค โอเคได้ครับเฮ้ยจำตอนที่เราเพิ่งเจอ
Sure.
กันได้ไหมจำได้เมื่อปีที่
Last year,
แล้วฉันกำลังเดินทางไปงานเลี้ยงกับเดซี่เบล
I was on the way to the gathering with... Whoa, Trevor.
โอ้ชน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 
Daisy Bell and Kush Chronic and...
กับคุชโคนิสและและแล้วก็
And you stopped in Sandy Shores to get
นายก็จอดกันที่แซนดี้ชอ เพื่อพียาและนายก็
and you met a dealer and he looked after you when your friends had abandoned you.
เจอกับคนขายยาแล้วเขาก็ ดูแลนาย ตอนที่เพื่อนๆเขา ทิ้งนายไป
That was weird, weren't it?
มันแปลกชะมัด เลยว่าไหมครั้งสุดท้ายฉัน
The last time I saw them, they was with you, driving out to the quarry, and then they just
เห็นพวกเขาอยู่กับ นายกำลังขับรถออกไป ที่เหมือง และหลังจากนั้นพวกเขาก็หายตัวไป
disappeared. Poof, right?
น่าเศร้าใช่ ไหมล่ะฉันหมายถึงพวกเขาจากไปเพื่อนๆบาง
I mean, they were gone. Some friends, right?
คนใช่ไหม และตอนนี้ญาติ
And now Cousin Deborah don't want you around.
นายกับเดบ บ้า ไม่อยากให้นายอยู่ด้วยใช่ไหมหมายถึงมันมักจะเป็นแบบนี้แหละ
There's a pattern. The condo did get messy.
คอนโดมันเละเทะไปหมดเลย
The pattern is
ที่มันเกิดขึ้น ก็คือนายอยู่กับใครก็ไม่ได้ไม่ได้สักคนเลยนอกจากฉันคนเดียวเท่านั้น
you can't rely on anyone. Anyone except me.
สั่งงานครับ
Here we are.
เอาละพวกเรามาถึงแล้วนายคิดว่าไงล่ะ
What do you think?
เขาบอกว่าให้จอดรถไว้ด้านข้าง นะครับ
This is where Floyd's gonna meet us
มีที่จอด งั้นฟอยเราจะไปเจอที่นี่บาร์เปือยนี่น่าใช่แล้ว
Oh, yeah. That's unlike him.
ดูแล้วไม่เหมือนเขาเลยเขาออกจะติด
He's a real homebody. He loves that.
บ้านเขารักอพาร์ตเมนต์นั่นน่าสนใจดี
Interestingly, you and me,
นายกับ ฉัน
we got a new home.
เรามีบ้านหลังใหม่แล้ว
Where?
ที่ไหนล่ะ
<laughs>
เออฮือฮือที่นี่ไงล่ะ
Here. Right here.
ตอนนี้
Here?
ที่นี่งั้นเหรอ
Here. Now, I know it's unconventional.
ที่นี่แหละเอาล่ะฉันรู้มันออกจะ แปลกๆหน่อยแต่นั่นแหละสไตล์ของพวกเราเฮ้
It's wrong, homie. Hey, you do. You do. I want you to give this boy a good time
พี่น้องทั้งหลายช่วยปฏิบัติปนเปอเขาให้สมรักความสุขด้วย
for a long time.
แบบไม่ต้องพักเลยนะ
Gorgeous, gorgeous, gorgeous.
เฮ้คนสวยคนสวย
Tell me where the manager
บอกที่ผู้จัดการของที่นี่อยู่ที่ไหนกันน่ะ
Through there and take two doors
ทางนั้น เข้าประตูสองไปทางขวา โอเคทางนั้น
There.
to the right.
Thank you.
ขวามือขอบใจมาก ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้
Nico!
เพื่อนเอ้ยเตรียมพบกับผู้ส่วนใหม่ได้เลยฮ่าฮ่าฮ่าหน้าตานี่อย่างกับชักกี้เลยครับ เรียบร้อย คงไม่ต้องพูดถึงนะครับว่าอะไรเกิดขึ้นในห้องนั้น ภาพตัดมาที่บ้านของไมเคิลครับ
Hey, Lester.
เฮ้เรสเตอร์ เอ่อเทเวอร์เขาเพิ่งโทรหาฉันบอกเรื่อง
Trevor just called about the, the big one, the B U D.
เอ่อ The Big One คลัง ยู ดี นายรู้เรื่องใช่ไหม
Yeah, I told him we would
ใช่ ฉันบอกแค่เองว่าจะปล้นมันแล้วนายล่ะ
down. Of course I'm down.
ว่าไง แน่นอนอยู่แล้วฉันเอาด้วยฟัง
I'll get my research together and meet you at Trevor's.
นะ ฉันจะรวมข้อมูลแล้วไป
He's taking over the Vanilla Unicorn Gentlemen's Club.
เจอนายที่ เขาเทคโอเวอร์กิจการขับวานิลาโอเค บอกแฟรงกิ้งด้วยกัน โอเคเรียบร้อยครับ ก็ตอนนี้ จะเป็นแค่เนื้อเรื่องภารกิจแค่บ่งบอกแค่ว่า ตัวเทเวอร์ย้ายบ้านนะครับ ตรงนี้ภารกิจเนี่ยเงื่อนไขคือไม่เกินสี่นาทีครับ ยังไงมันก็ไม่เกินหรอกขับรถชิวๆไปถึงที่คลับ วานิลานะครับ อันใหม่ของเทเวอร์ครับ เราก็หลังจากนี้นะครับ เราก็จะได้ทำภารกิจเกี่ยวกับการปล้นนะครับ The Big One นะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงต่อไปเรามาติดตามชมกันต่อใน อี พี หน้านะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ